สวัสดีครับพี่พิมพ์ ครับ
ต่อนะคะ
ครับตอนนี้เป็นเพลงที่เราเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
นะครับ เป็นเพลงแรกที่พี่พิมพ์ไปรำที่บ้านกกอกนะครับ เพลงนี้
เพลงที่สองครับ
นี่ครับ เพลงนี้แหละครับที่ทำให้ก๊อกก๊อกนิวได้รู้จักกับพี่พิมพ์นะครับ
ลีลาการไล่รำ จังหวะเซิร์ง
พิมพ์สายฟ้านะครับ ที่ไปรำบ้านกกอกนะครับ ที่ไปรำอยู่ที่
ที่แล้ว
โดมเจ้าแม่โสระพีนะครับ ตอนนั้นนะครับ
ให้กับ
นี่ครับ
คุณพิมพ์นะครับรำที่
นี่ครับวันนี้ก็ได้เพลงนี้มาลำให้
หน้า
ในช่องก๊อกก๊อกนิวที่
เจ้าแม่โสระพีนะครับ สมัยนั้นนะครับ
ครบ 100,000 sub นะครับ
ก็น่าจะวันนี้
ก็ก๊อกก๊อกนิวเองก็ปลื้มใจและดีใจมากๆครับ
เจ้าแม่โสระพีนั้น
ที่เราได้
ก็ยัง
นี่ครับที่เราได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของ
ซึ่งครั้งหนึ่งก็เพลงนี้ก็เป็นที่ประทับใจของ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ
ตัวเจ้าแม่นะครับ
ที่ได้รู้จักพี่พิมพ์นะครับ ในวันแรกที่ก้าวเข้ามาสู่บ้านกกอกนะครับ
เจ้าแม่
แล้วก็มารำอยู่ที่โดม เจ้าแม่โสระพีนะครับ
ลัก
วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับ
การรำก็ยัง
พี่พิมพ์ก็มารำอยู่ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ใน
นะครับเป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับ
วันที่เป็นมงคลของก๊อกก๊อกนิวก็คือก๊อกก๊อกนิว
ตอนนี้ก็
ครบ100,000 sub ผู้ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับก๊อกก๊อกนิวมาตลอดนะครับ
เป็น จังหวะเซิร์งนะครับ ตอนนั้นรำต่อหน้า เจ้าแม่โสระพีแต่ตอนนี้มารำต่อนะครับ องค์พญานาคนะครับ
เจ๊อ้วนสวัสดีค่ะเจ๊อ้วนสวัสดีนะคะ
ที่วัดด่าน
มาดูพี่พิมพ์รำก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นการรำ
ก่อนจะเข้าไปที่ ในงานนะคะ
ฉลอง
ก่อนจะเข้าไปในงานนะคะ
100,000 ซับนะครับ แสนผู้ติดตามของก๊อกก๊อกนิวนะครับเป็นผลงานเพลงที่สองนะครับ
ถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวยมากครับ
ครับ
ท่ารำสวยมาก
ฝากช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
โอ้ <laughs> ฝากช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ
ครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปอะไรครับ
พี่ เดี๋ยวนะ
ดนตรีก็เพราะนะครับคนรำก็สวยนะครับ
พี่ไปดูดเอาของหนูได้นะ
ครับผม
ท่ารำก็
แต่ว่าภาพจะชัดหรือไม่ชัดไม่รู้
ใส่ลีลามากเลยนะครับ
เพราะว่าโทรศัพท์หนูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ครับ เดี๋ยวจะบอกแม่นุ่นไปดูเอา
ได้
<laughs> ครับ
1 ปีนะครับที่ห่างหายนะครับ
นี่ครับ เป็นเพลงประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเพลงนี้ครับ
ที่ กลับมาแล้วครับ
เป็นการรำที่งดงามมาก
นี่ครับครูหลอดเสียงคำก็มาร่วมด้วยนะครับ
กว่าจะเห็นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครูหลอดเสียงคำด้วยนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในวันนี้ให้กับ
ครับครับ
ก๊อกก๊อกนิวนะครับ
ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ เพราะว่าครูหลอดก็เหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่ง
ครับ
ที่มาทำ YouTube ด้วยกันกับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ก็เป็นพี่ชายที่เคารพนับถือนะครับ
ก็
เหมือนกันกับพี่พิมพ์
ห่างหายไปนานนะครับห่างหายไปนานก็ตอนนี้กลับมาแล้ว
นะครับ ครับผม
กลับมาแล้ว
เราก็ได้มิตรภาพดีๆนะครับที่บ้านลุงพลที่บ้านกกอกนะครับ
มารับความสำเร็จนะครับ ของก๊อกก๊อกนิวนะครับ
นี่แหละครับ
สุดยอดมากครับ
เราก็ได้รับมิตรภาพที่ดีๆนะครับ
โนตลอดเองทำเองนะครับเปิดช่องนะครับ ก็เพราะ
นะครับ ยังลำสวยพริ้วเหมือนเดิมนะครับพี่พิมพ์ครับ
ได้คำแนะนำ นิว เรามาทำพร้อมๆกันนะครับ
พิมพ์สายฟ้าชาแนลนะครับ
นิว จะมีความรู้เรื่อง YouTube มากกว่าพี่หลอดก็นะครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube พิมพ์สายฟ้าด้วยนะครับ
ก็เริ่ม เราเริ่มต้นจากการทำ YouTube ที่
ค่ะ ก็ของพี่พิมพ์
บ้านลุงพลนะครับ
ก็ได้เดิน
บ้านกกอก ก็หลายๆอย่างนะครับ ตอนไปอยู่กกอกนะครับ พ่อหลอดก็ได้ ทำเพลง เจ้าแม่โสระพีคู่บารมีลุงพลบ้าง ปริศนาชมพู่อย่างนี้นะครับ การรำไทย ตอนนี้เป็นเพลงที่2นะครับ ในการรำของพิมพ์นะครับ
ที่ก๊อกก๊อกนิวรำทั้งหมดกี่เพลงคะ
แสนซับ
ครับ
รำทั้งหมดกี่เพลงคะสองเพลง
ที่เตรียมมา5เพลง
อ๋อ
ครับ มีเพลงพรพลพลด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ของกลุ่มของเฮียเดนินนาคาครับ
อืมค่ะ เขายังไม่ทอดเหรอคะเขาทอดกี่โมงคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ ขอโทษนะครับ
รำองค์แม่นะคะของกกอกกกอกนะคะ ก็พี่พิมพ์สายฟ้านะคะ พี่พิมพ์สายฟ้านะคะ FC เข้าไปติดตามช่องพี่พิมพ์สายฟ้า Channel ด้วยนะคะ เป็นนางรำที่สวยมากไม่ว่าจะเป็นการ ท่วงท่านะคะท่วงท่าย่าง เยื้องนะคะ ในการรำนะคะ
โอ้
แล้ว
หลายอย่าง
อ๋อไม่ค่ะ ไม่รู้ว่า
ตอนนี้พิมพ์สายฟ้านะครับ มารำถวายนะครับรำถวาย ที่ วัดด่านพระอินทร์นะครับ อยู่หน้าองค์พญานาคนะครับเจ็ดเศียรนะครับ เป็นการรำ ถวายช่องก๊อกก๊อกนิวครบ100,000 sub นะครับ ซึ่งก๊อกก๊อกนิวเองก็ ตั้งใจว่า ถ้าเกิดครบ100,000 sub แล้วเนี่ยจะมารำถวายที่วัดด่านพระอินทร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้สมดังที่ก๊อกก๊อกนิวตั้งใจไว้แล้วนะครับ พี่พิมพ์สายฟ้านะครับรำเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ได้รู้จักกับก๊อกก๊อกนิวนะครับ แล้วก็เป็น คลิปแรกนะครับ ที่ก๊อกก๊อกนิวได้ลงไปก็คือเพลงนี้แหละนะครับ ที่โดมแม่โสระพี นะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ เป็นวันแรกที่พี่พิมพ์มาที่นั่นนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็เลยได้นำพี่พิมพ์นี่แหละครับ มารำนะครับ ติดต่อพี่พิมพ์ให้มารำที่วัดด่านพระอินทร์ส่วนที่บ้านลุงพลก๊อกก๊อกนิวก็จะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปวันไหนนะครับ จะไปรำที่องค์พ่อปู่พระลาลิจิตพญานาคานาคราชนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะครับ
สวยมาก